ข้าพเจ้านายธนบดีโอภาสชญานนท์รหัสพระอริยะ ศูนย์แปดหนึ่ง ขอน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน ท่านอาจารย์ดรโรจน์ และพระอริยะทุกท่าน ขอกราบเรียนผลการฝึกปฏิบัติระดับพระอนาคามีผลดังต่อไปนี้ เริ่มด้วยการจับภาพพระ ขอพระเมตตาบารมี แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวร การจับภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ได้เปลี่ยนเป็นอีกภาพหนึ่ง การฝึกปฏิบัติเหมือนเดิมทุกอย่าง ด้านอารมณ์ ถ้ามีสิ่งใดมากระทบจิตกระทบใจ ก็วางสิ่งนั้นลงไป ไม่เก็บมาใส่ใจ ในวันหนึ่งหนึ่ง ถือศีลห้า โดยเคร่งครัด เคารพพระรัตนตรัย ทรงพรหมวิหารสี่ ตรวจดูกรรมบถสิบของตนเอง มีอาการอยากบ้าง แต่ก็วางลง นึกถึงความตายบ้าง ตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพาน อารมณ์จะนิ่งๆเฉยๆ และได้รับการประกาศเป็นพระอนาคามีผล เมื่อวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก